ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมา ถ่ายทำคลิปนะครับ วิธีบูชาไอ้ไข่ วัดเจดีย์ที่บ้านนะครับ คือห้าวิธีการในการบูชาไอ้ไข่วัดเจดีย์ ที่อยู่ที่บ้านนะครับ ซึ่ง ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าไอ้ไข่ ก็เป็นที่โด่งดังกันทั่วไปในเรื่องโชคลาภขอหวย ซึ่งขอได้ไหว้รับนะครับ ห้าวิธีการคร่าวๆนะครับผม การที่จะบูชาหรืออัญเชิญไอ้ไข่ วัดเจดีย์เข้าบ้านนั้น ไม่จำเป็นต้องบอกเจ้าที่ เนื่องจากเชื่อกันว่า ท่านนั้นเป็นเทพ หรือเทวดา ซึ่งสามารถบูชาได้ทั้งที่บ้าน และพกติดตัว โดยการบูชาที่บ้าน สามารถทำได้ดังนี้นะครับผม หนึ่ง ไม่ควรตั้งรวมกับหิ้งพระ แต่หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ให้วางไอ้ไข่ วัดเจดีย์ ในตำแหน่งที่ต่ำกว่า พระพุทธ พระสงฆ์ และองค์เทพต่างๆ สอง ทิศที่เหมาะสม ในการตั้งหิ้ง คือ ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออก และทิศเหนือ สาม สำหรับการจัดวาง ควรมีผ้าแดง สำหรับ ปูรององค์บูชา สี่ การถวายสิ่งของต่างๆ ควรมีถาดรอง หรือ ภาชนะใส่ให้เรียบร้อย ไม่ควรวางบนพื้นโดยตรง และควรมีการแยกภาชนะ สำหรับใช้ในการถวาย และ สำหรับใช้ส่วนตัว ห้า หมั่นดูแลในเรื่องของความสะอาด อย่างสม่ำเสมอ นะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นแค่คลิปสั้นๆที่แนะนำในเบื้องต้นนะครับ ในการบูชาไอ้ไข่วัดเจดีย์ที่เราสามารถที่จะนำมาบูชาอยู่ที่บ้านนะครับผม ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าไอ้ไข่ ก็ส่งผลให้คนที่ไปบูชาคนที่ไปไหว้นะครับ มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ก็เป็นที่ต้องการ ของใครหลายๆคนนะครับผม ซึ่งสำหรับผมแล้วก็ยังไม่ได้นำมาบูชานะครับ ยังไม่ได้นำมาบูชาที่บ้าน ก็กำลังจะที่จะเริ่มศึกษา แต่ตอนนี้ก็มาแนะนำห้าวิธีการที่จะบูชาเพื่อให้ได้ผลนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นแค่คลิปสั้นๆนะครับผม สำหรับคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะ มากล่าว ถึงคาถา วิธีการ ที่จะบูชาไอ้ไข่ ซึ่งไหว้ขอพรให้สมปรารถนา แล้วก็จะนำประวัติตำนาน ความเป็นมา ความเชื่อ และประสบการณ์ ที่ผู้คนได้เข้าไปกราบไหว้นะครับ และวิธีการต่างๆในการบูชาเพื่อจะได้นำมาซึ่งโชคลาภถูกหวยรวยเบอร์ สมความปรารถนาสิ่งที่ต้องการนะครับ สิ่งที่ถูกต้อง ตามคำนองคองธรรม ซึ่งไอ้ไข่ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ในการขอพร ขอได้ไหว้รับนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับติดตามคลิปต่อไป เป็นคลิปที่สมบูรณ์แบบนะครับ ครบถ้วนทั้งประวัติความเป็นมานะครับ การบูชาต่างๆ คาถาต่างๆ ในการบูชาวิธีการที่เต็มรูปแบบนะครับ รอติดตามนะครับ รอติดตามคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ